ตนเป็นที่พึ่ง
ภาษีคนโสดไม่กลัวนะคะ กลัวไม่โสดนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวทุ่งครูทุกๆท่าน แล้วก็ที่กำลังรับชมรายการผ่าความจริงอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้เรื่องที่เตรียมอยากจะมาเล่าให้ทุกๆท่านฟังเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนายกหญิงค่ะ เป็นเรื่องที่พวกเราอาจจะไม่ค่อยได้รับทราบกันเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นนายกหญิงผู้นำหญิงของต่างประเทศ ที่ต้องเอาเรื่องต่างประเทศมาเล่าเนี่ยเพื่อที่จะให้พวกเราได้เปรียบเทียบว่าของนอกอ่ะเขาเป็นอย่างไรบ้าง เราเห็นนายกของเราไปนอกบ่อยใช่ไหมคะ แต่เราไม่รู้ว่าค่ะว่าผู้นำต่างประเทศ ผู้นำหญิงของเขาเนี่ยมีภูมิหลัง มีฝีมือ บุคลิกภาพ ลีลาในการบริหารประเทศอย่างไร ถ้าท่านได้ฟังสิ่งที่ดิฉันกำลังจะมาเล่าให้ฟังเนี่ย ท่านอาจจะนึกภาพออกว่าตอนนี้ คนทั่วโลกเขากำลังรู้สึกสงสารคนไทยแค่ไหนค่ะ คนแรกนะคะที่ดิฉันอยากจะกล่าวถึง ก็คือท่านอดีตนายกมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ค่ะ ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่รู้ไม่รู้จักสตรีเหล็กคนนี้ เธอเป็นผู้หญิงธรรมดาไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยอะไร แต่เป็นคนที่สนใจการเมือง อยากจะอุทิศชีวิตให้กับการพัฒนาประเทศ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเธอไม่ชอบงานบ้านค่ะ เธอบอกว่าถ้าจะต้องมาให้ทำกับกับข้าวล้างจานไม่เอา แต่ถ้าให้ไปต่อสู้ในสภา เธอขอเอาอย่างนั้นนะคะ มาร์กาเร็ต แทชเชอร์เนี่ยเข้ามาในแวดวงการเมืองโดยการลงสมัครครั้งแรกเนี่ยเธอสอบตกค่ะ แต่เธอไม่ท้อถอยณช่วงเวลาปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นั้นเนี่ยในโลกตะวันตกแม้กระทั่งในอังกฤษที่เราบอกว่าเป็นแม่แบบประชาธิปไตย เขาก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าผู้หญิงจะเข้ามาเป็นนักการเมืองได้ดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเธอจึงไม่ได้รับการเลือกตั้งในครั้งแรก แต่ต่อมาในวาระที่สองที่เธอลงสมัครในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า เธอได้รับการยอมรับจากพี่น้องชาวอังกฤษ และต่อมานะคะ อีกเพียงแค่ สิบเอ็ด ปี เธอได้รับการแต่งตั้งจากพรรคอนุรักษ์นิยมให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาและวิทยาศาสตร์ จากนั้นเธอได้เป็นหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยม และสุดท้ายในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เธอเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศอังกฤษค่ะ เธอดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ สิบเอ็ด ปี หลายคนชื่นชมเธอมากแม้ว่าบางคนอาจจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าเธอโหดเกินไป บางนโยบายอาจจะไม่ถูกใจแต่ถามว่าทุกคนต่างก็ยอมรับในฝีไม้ลายมือแล้วก็อุดมการณ์ในการบริหารประเทศของเธอจนกระทั่ง แม้กระทั่งโซเวียต ประเทศที่เป็นศัตรูกับอังกฤษในช่วงนั้นในยุคสงครามเย็นผู้สื่อข่าวโซเวียตนะคะยังตั้งฉายาว่าเป็นสตรีเหล็ก สตรีเหล็กไม่ได้มาจากคนอังกฤษความยกย่องศรัทธาเธอไม่ได้ขอร้องให้ใครมาเรียกเธอว่าสตรีเหล็กหรือหญิงเหล็กแต่มันมาจากการยอมรับของคนทั้งโลกว่ามาร์กาเร็ต แทชเชอร์คือคนที่เก่งและเป็นหญิงที่น่าได้รับการยกย่องค่ะ นโยบายของมาร์กาเร็ต แทชเชอร์นะคะ ที่เรารู้จักกันดีและถือว่าเป็นต้นแบบและหลายๆประเทศก็เอาไปใช้ก็คือการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ ซึ่งในยุคที่เธอเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นยุคที่เศรษฐกิจของอังกฤษนั้นตกต่ำบ้าง รัฐบาลเป็นเจ้าของอุตสาหกรรมหลายอย่างแต่ประสิทธิภาพการดำเนินงานของการบริหารงานโดยรัฐบาลนั้นเราก็รู้กันอยู่ว่ามันไม่มีประสิทธิภาพมันมีปัญหาในเรื่องความโปร่งใสเพราะฉะนั้นแทชเชอร์จึงเป็นผู้ริเริ่มและบุกเบิกในการแปรรูปรัฐวิสาหกิจไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปาโทรศัพท์สายการบินต่างๆรวมห้าสิบบริษัทเป็นอย่างน้อย และเพราะเธอคนนี้แหละค่ะที่ทำให้เศรษฐกิจของอังกฤษกลับมารุ่งเรืองและอังกฤษเมื่อผนึกกับสหรัฐอเมริกาก็เป็นประเทศมหาอำนาจที่มีบทบาทในโลกเวลาช่วงนั้น เธอเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้มาจากครอบครัวร่ำรวยค่ะแต่ด้วยฝีมือของเธอเท่านั้นพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอคือคนที่สมควรจะได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้หญิงหมายเลขหนึ่งของโลกคนหนึ่ง มาถึงคนที่สอง มาในภูมิภาคเอเชียของเราบ้างไม่ไกลจากประเทศไทยค่ะคือนางอินทิราคานธี เธอผู้นี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับการยกย่องจากคนทั่วโลกว่าเป็นผู้นำประเทศที่มีความสามารถ เป็นหญิงที่มีความเข้มแข็งมีความกล้าได้กล้าเสียแล้วก็แข็งแกร่ง เธอโชคดีกว่ามาร์กาเร็ต แทชเชอร์ค่ะเพราะว่าเธอเป็นลูกสาวของนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศอินเดียคือนายเยาวรานเนรู แต่เธอไม่ได้ใช้ความเป็นลูกสาวของนายกรัฐมนตรีมาเบ่งมาอวดอ้างว่าฉันเก่งฉันดีอย่างนู้นอย่างนี้ไม่มีค่ะสำหรับผู้หญิงที่ชื่ออินทิราคานธี เธอเข้ามาในแวดวงการเมืองนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยหกสิบสี่ เธอเป็นสสอาจจะโชคดีนิดนึงด้วยความเป็นลูกก็เลยได้เข้ามาเป็นสสแทนตำแหน่งของพ่อที่เสียชีวิตไป พรรคคองเกรสหลังจากที่เธอเป็นสสสองปีต่อมาพรรคคองเกรสได้เสนอให้เธอดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะพรรคคองเกรส หวังว่าจะใช้นางอินทิราคานธีเป็นหุ่นเชิดค่ะ คุ้นๆไหมคะ พรรคคองเกรสสนับสนุนให้ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะคิดว่า ไม่เป็นการเมืองคงจะสั่งซ้ายสั่งขวาได้ สื่อมวลชนในอินเดียยุคนั้นตั้งฉายาของเธอว่าอะไรนะคะ ในชื่อภาษาอินเดียเนี่ยเขาเรียกว่า กูกีกูดายา แปลว่าตุ๊กตาหน้าโง่ค่ะ ดิฉันไม่ได้ว่าพาดพิงถึงใครนะคะแค่เล่าให้พี่น้องฟังว่า สังคมในอินเดียตอนนั้นมีข้อสงสัยมากมายกับนายกรัฐมนตรีของเขาว่าจะเก่งจริงทำงานได้จริงหรือเปล่าก็เลยตั้งฉายาเธอว่าตุ๊กตาหน้าโง่ แต่นายกหญิงคนนี้ไม่ใช่นายกหญิงประเทศไทยนะคะนายกหญิงอินเดียคนนี้เธอไม่เคยหวั่นไหวกับคำวิพากษ์วิจารณ์หรือสมญานามใดๆที่คนตั้งให้เธอเลยเพราะเธอตระหนักดีว่าไม่มีใครจะมาว่าเธอว่าโง่แล้วเธอจะโง่ได้ ไม่มีใครจะมาบอกว่าเธอไม่เก่งแล้วเธอจะไม่เก่งได้ ความฉลาดและความสามารถของคนมันไม่เกี่ยวกับว่าคนอื่นจะพูดว่าอะไรหรอกมันอยู่ที่ฝีมือและต้องพิสูจน์ออกมาให้เห็น เธอเป็นผู้หญิงที่มั่นคงในอุดมการณ์และอุทิศตัวเองให้กับงานการเมืองฝีมือของเธอนั้นเป็นที่ประจักษ์ของสังคมทั่วโลก ถ้าถามว่าสิ่งที่เธอทำให้กับประเทศอินเดียนั้นเธอทำอะไรบ้าง ยกเป็นบางอันเท่านั้นนะคะเพราะมันมากมายมหาศาล เธอเป็นคนที่ ชูนโยบายปฏิรูปเขียวหรือว่า Green Revolution อินเดียในช่วงนั้นก็มีปัญหาเศรษฐกิจไม่ดีพี่น้องประชาชนไม่มีอาหารการกินนโยบายปฏิรูปเขียวของเธอก็คือส่งเสริมให้ประชาชนนั้นพึ่งพาเศรษฐกิจทางด้านการเกษตรของอินเดียเองผลิตให้เพียงพอและประชาชนต้องมีกินมีใช้อย่างพอเพียงนี่คือนโยบายของอินทิราคานธีผู้หญิงที่ไม่ได้มีประสบการณ์ทางการเมืองมากมายใดๆแต่นี่คือนโยบายหนึ่งที่พี่น้องประชาชนของเขาชื่นชมมาก ในเรื่องความเข้มแข็ง ดิฉันไม่แน่ใจไม่ได้เช็คนะคะว่าอินทิราคานธีนั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยหรือเปล่า แต่สิ่งที่เธอผลักดันให้ประเทศสำเร็จก็คืออินเดียนั้นรบชนะปากีสถานค่ะ เพราะแกการนำของสตรีหญิงคนนี้ทำให้อินเดียรบชนะปากีสถาน เธอผลักดันให้ อินเดียนั้นมีศักยภาพในการสร้างปรมาณูสร้างพลังงานนิวเคลียร์เกิดขึ้น ซึ่งเป็นการเพิ่มอำนาจในการต่อรองของอินเดียกับประเทศตะวันตกอื่นๆ นี่ไงคะฝีมือของผู้หญิงเก่งที่เขาไม่ต้องขอร้องร้องขอให้ใครมาให้เกียรติ อยากด่าด่าไปฉันพิสูจน์ได้ด้วยฝีมือของฉันเองค่ะ คนที่สามนะคะ เอาเป็นว่าขอพูดถึงคนที่ยังมีชีวิตอยู่กันบ้าง ทุกท่านก็คงจะรู้จักนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีดีใช่ไหมคะ ชื่ออะไรคะ แองเจล่า มาเคล รูปร่างของเธอเป็นยังไงคะ ตัวอ้วนๆ ไม่ได้สวยงาม ผมก็บ๊อบเทโป่งๆ หน้าก็ไม่แต่ง แต่เธอเป็นสตรีที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้หญิงที่ทรงอำนาจมากที่สุดในโลกณเวลานี้ เธอไม่แต่งหน้าค่ะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช้เวลาเซตกี่นาทีแล้วออกมา ชุดก็ถ้าไปติดตามดูข่าวนะคะ ก็จะเห็นเสื้อผ้า คล้ายๆกัน อาจจะใส่ซ้ำกันชุดหนึ่งคงใส่หลายสิบคนแล้วค่ะ จนมีนักข่าว ไปถามท่านนายกรัฐมนตรีแองเจล่าว่า ท่านคะ ทำไมท่านไม่แต่งหน้าไม่ใช้เครื่องสำอางเลยเหรอคะ อันนี้ดิฉันพูดจริงนะคะ มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตไม่ไม่ได้โม้ ท่านนายก ของเยอรมนีตอบว่า คนฉลาดและมีเกินน่ะ มันมีเรื่องจะพูด ไม่ต้องมาใช้เครื่องสำอางให้เสียเวลาหรอกค่ะ หน้าสวยแต่ใช้งานไม่ได้ก็ไม่รู้จะเอามาเป็นผู้นำทำไมใช่ไหมคะ ฝีมือในการบริหารประเทศของนายกแองเจล่าเนี่ยสุดยอดจริงๆค่ะ เพราะไม่ใช่เธอเป็นเพียงแค่ผู้นำของประเทศเยอรมนีเท่านั้น เธอยังได้เป็น ประธานของกลุ่มประเทศ จี แปด แล้วก็สหภาพยุโรปด้วย สิ่งที่เธอให้ความสำคัญก็คือในการปฏิรูปนโยบายสาธารณสุขและการศึกษา เธอฟื้นฟูเศรษฐกิจของเยอรมนีให้กลับขึ้นมามี จี ดี พี ที่โตขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงเป็นกลไกสำคัญในการเข้าไปฟื้นฟูเศรษฐกิจของภูมิภาคยุโรปและประเทศกรีซ ใครจะตัดสินใจเรื่องนโยบายการเงินการคลังจะอัดฉีดเท่าไหร่ต้องหันไปหาผู้หญิงคนนี้คนที่ไม่ได้มีเครื่องสำอางอยู่บนใบหน้าเขาหันไปหาสมองของแองเจล่าค่ะ ผู้หญิง ที่ไม่ได้แต่งหน้า ไม่ได้มีความสวยในเวลาที่เรามองเห็นแต่เธอมีความงามนอกจากความคิดแล้วจิตใจก็ยังสวยงามด้วยเธอได้รับการยกย่องจากผู้สื่อข่าวนานาชาติว่าให้เป็น Miss World เธอไม่ได้ไปประกวดนางงามที่ไหนอะค่ะเพราะเธอรู้ตัวว่าเธอไม่ได้สวยอะไร แต่เพราะฝีมือและ ความสามารถที่เธอมีนั้นเธอสามารถต่อกลอนกับประธานาธิบดีของฝรั่งเศสก็คือนายซาโกซีแล้วก็ประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินให้มายอมรับในข้อตกลงลดการใช้ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ได้ รวมถึงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ เพื่อ เพื่อให้กลุ่มประเทศโลก จี แปด ที่เป็นประเทศอุตสาหกรรมที่ร่ำรวยได้มีโอกาสในการดูแลโลกใบนี้การขับเคลื่อนในเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เป็นฝีมือของแองเจล่าคนนี้ มาถึงอีกคนนะคะ ก็คือประธานาธิบดีคริสติน่าเฟอร์นันเดสเดอเคิร์ชเนอร์เป็นประธานาธิบดีของประเทศอาร์เจนตินา คนนี้ก็ใกล้เคียงกับประเทศไทยในลักษณะหนึ่งค่ะก็คือเธอสวย เธอสูง เธอชอบใช้ของแบรนด์เนม แต่มันไม่ได้จบแค่นั้นค่ะสำหรับประธานา ประธานาธิบดีคริสติน่าคนนี้นอกจากจะสวยจะแต่งตัวดีชอบใช้ของแบรนด์เนมแล้ว ประชาชนในอาร์เจนตินาในสมัยแรกที่เธอได้รับการเลือกตั้งรักเธอมากค่ะ จากการที่เป็นสตรีหมายเลขหนึ่งเพราะว่าสามีเธอเป็นประธานาธิบดีต่อมาเธอก็เข้ามาสู่แวดวงการเมืองโดยการเป็นประธานาธิบดีด้วยตัวเธอเองนั้น สิ่งนโยบายที่เธอได้ผลักดันและประชาชนชอบมากก็คือนโยบายด้านการศึกษา อาร์เจนตินาเป็นประเทศที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากแม้จะมีทรัพยากรเยอะแต่เศรษฐกิจก็ไม่ดี เธอได้จัดงบประมาณนะคะอุดหนุนให้กับทุกครอบครัวครอบครัวละ สองพัน บาทเพื่อที่จะเอาเงินนี้พาลูกไปเรียนหนังสือในโรงเรียนของรัฐค่ะ เธอไม่ได้แจกแท็บเล็ตอะไรแบบคนไทยหรอกค่ะ แล้วเธอก็มีนโยบายอีกอันหนึ่งนะคะ สำหรับสุภาพสตรีค่ะ ในอาร์เจนตินาเป็นประเทศที่มีปัญหาทางสังคมสูงสามีไม่ค่อยรับผิดชอบ ชอบ ทิ้งภรรยาไม่ดูแลลูกเธอแก้กฎหมายผลักดันนโยบายว่า ผู้หญิงคนไหนที่ถูกสามีทิ้งและมีภาระต้องเลี้ยงดูลูกสามารถรับสวัสดิการจากรัฐบาลได้ค่ะ และ สี่ท่านนะคะที่ดิฉันได้เล่าไปก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจของ ผู้นำประเทศหญิงในประเทศอื่นซึ่งจะเห็นได้ว่า ก็คงไม่ได้แตกต่างหรือจะมาพูดอีกในหนึ่งก็คือประเทศไทยก็ไม่ได้แพ้เขาเลยนะคะเรื่องความสวย เราก็ไม่แพ้ เรื่องการนิยมใช้ของแบรนด์เนมเราก็ไม่แพ้เขา เรื่องความ เข้มแข็งก็คงจะไม่แพ้ยิ่งเรื่องความอดทนไม่แพ้ใหญ่ไปได้ทั่วโลกยกเว้นภาคใต้กับนครศรีธรรมราชค่ะ เป็นผู้นำที่อดทนและขยันขันแข็งบอกว่าเชิญมาเถอะฉันไปได้หมดยิ่งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขอเถอะค่ะให้ยกมือไหว้ก็ได้ขอเถอะอย่ามาเชิญเลย นิดเดียวนะคะขอเปรียบเทียบ ว่า นายกหญิงคนอื่นเขาทำอะไรแล้วเราก็มีอะไรพวกเราจะได้ไม่น้อยใจว่าเราก็มีอะไรดีๆกับเขาเหมือนกัน นายกหญิงอินทิราคานธีมีนโยบายด้านการเกษตรคือปฏิรูปเขียว Green Revolution นายกหญิงก็มีรับจำนำข้าวที่โคตรจะเจ๊งเลยค่ะ ที่สำคัญเจ๊งแล้วจำนำรอบห้าหกห้าเจ็ดยังไม่รู้ว่าจะเอาจากไหนอีก สองจุดเจ็ด แสนล้านนะคะ ประธานาธิบดีคริสติน่าเฟอร์นันเดสจากอาร์เจนตินา มีนโยบายเรื่องอุดหนุนเรื่องการศึกษาแจกทุกครอบครัวครอบครัวละประมาณ สองพัน บาทนายกหญิงก็มีแจกแท็บเล็ตค่ะ ปีนี้นะคะปีนี้ผลการประเมินจากองค์กรภายนอกต่างประเทศเขาบอกว่าอันดับการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยตามหลังประเทศเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้นปีหน้าแจกมันทุกชั้นปีเลยค่ะ ส่วนเรื่องกู้ไม่เป็นปัญหาเดี๋ยวจัดให้ใช่ไหมคะ มาร์กาเร็ต แทชเชอร์ นโยบายหลักคือการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ ตัดบทบาทของการเป็นเจ้าของบริษัทต่างๆของรัฐบาล แต่นายกหญิงของไทย รัฐบาลจะไปทำหมดแม้กระทั่ง เจ็ดแสนแปดหมื่น ล้าน รถไฟ รถความเร็วสูงรฟท.เอาไปทำเองค่ะ วันนี้ ไม่มีประเทศไหนหรอกค่ะ ที่เขาจะให้รัฐบาลไปลงทุนโครงการที่มีหวังผลกำไร เขาจะต้องให้หน่วยงานเอกชนเข้ามาถือหุ้นมาร่วมดำเนินการ หรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องระดมทุนจากภาคเอกชน บริษัท บี ที เอส ทำรถไฟฟ้า ไม่ต้องกู้เงินสักบาทค่ะ ระดมทุนตั้งเป็นกองทุน สองเดือน หกหมื่น ล้านได้ไปแล้ว แต่รัฐบาลไทยไม่เอาจากกู้อย่างเดียวค่ะ คนสุดท้าย นางแองเจล่ามาเคล นายกรัฐมนตรีเยอรมัน เขาได้รับการยกย่องจากคนทั่วโลกว่าเป็น Miss World เพราะว่าสนใจ ในเรื่องสิ่งแวดล้อม ส่วน นายกหญิงของไทยก็เป็นมิสชุดประจำชาติดีเด่นของโลกก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ